我们不一样，不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。
สวัสดีครับวันนี้ทางทีมงานสองแควบ้านนกแอ่นกินรังนะครับยังอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ หลังจากลงคลิปไปเมื่อวานนะครับก็อีกหลังหนึ่งนะครับอันนี้ก็หลังใหม่นะครับไม่มีคลิปเก่ามาเล่าใหม่นะครับมีคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสองแควนะครับ หลังนี้ก็ เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วนะครับก็ได้เดือนกับ สี่วันห้าวันนะครับก็ไม่นานนะครับกำหนดผมทำไว้แต่ละหลังนะครับหลังใหญ่แค่ไหนก็ช่างนะครับจะกำหนดไว้ประมาณ ไม่เกินสี่สิบห้าวันนะครับ หลังนี้ก็น่าจะเสร็จก่อนกำหนดนะครับเพราะว่าเหลือ เก็บภายนอกแล้วก็ตกแต่งภายในนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพวกไวริ่งสายฟงสายไฟก็น่าจะจบวันนี้นะครับก็จะไล่ ตีฝ้าตีผนัง เก็บงานนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับบ้านนกแอ่นนะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวรองท็อปของสองแควเลยนะครับคือหลังใหญ่นะครับแต่สองแควมันไปห้าสิบเมตรตัวนี้สี่สิบเมตรนะครับ งบน้อยทุนน้อยเหมือนที่ผมว่าล่ะครับก็อยู่ที่งบประมาณนะครับถ้า งบเยอะหน่อยเราก็สร้างแบบนี้ม้วนเดียวจบนะครับ แล้วก็ เรื่องการเก็บงานนะครับของสองแควนะครับผ้าเทปพันสายไฟจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับจะใช้หัวแรงบัตรจีหมดนะครับผมในการไวริ่งสายไฟนะครับถ้าเราเน้นนะครับมันก็จะเป็นออกมางานจะออกมาสวยนะครับ มัน ไม่เหมือนกับ บางหลังที่ผมลงนะครับมีหลังที่สวยและไม่สวย ก็อยู่ที่งบประมาณของเรานะครับ ก็ ต้นทุนชีวิตคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะให้ทำ เนียบทุกหลังเลยอย่างนี้นะครับมันก็อยู่ที่ ผู้ว่าจ้างพวกผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบางทีมันมีงบมาจำนวนจำกัดนะครับเราก็ทำไปตามเนื้อผ้านะครับทางนี้ทางนั้นก็ ขอให้ได้ลูกนกให้ได้นกเข้าอยู่นะครับก็ถือว่า อ่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าทางนี้ทางนั้นเลยนะครับในการทำบ้านนกของพวกผมนะครับเดือนหนึ่งนะครับหลังจากเปิดบ้านใหม่นะครับผมก็จะไล่ service ทุกหลังนะครับหลังที่สร้างใหม่นะครับแต่สำหรับหลังที่เป็นงานแก้มานะครับคือแบบไม่ใช่หลังที่ผมไปสร้างไว้แล้วไปแก้ไม่ไม่ใช่ประมาณนั้นนะครับบางทีเพื่อนๆพี่ๆหรือว่า เอฟ ซี อย่างนี้นะครับสร้างเองบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับนกมันไม่ค่อยเยอะอ่าอย่างเงี้ยนะ ก็ไปดูแลให้ซึ่งกันและกันก็มีนะครับแล้วก็ไปแก้งานช่วยเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันก็ดีนะครับก็ อ่าช่วยกันดูแลอะไรประมาณเนี้ยแต่หลังที่มันสร้างไปแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นว่าคำว่างานแก้ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่านกเขาเคยลงสำรวจแล้วประมาณนี้นะครับบางทีนกกลุ่มนั้นอ่ะกว่าเขาจะมาอีกรอบอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราต้องรอนกรอบใหม่นะครับบางทีมันจะขึ้นช้านิดนึงนะครับที่ต้องทำใจนะครับบางทีไปแก้มาแล้วบางหลังก็ผ่านไปเดือนสองเดือนก็มีนกเพิ่มขึ้นทีละสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับบางหลังก็เพิ่มมาเป็นสิบอย่างนี้นะครับ แต่ละพื้นที่บางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจทางทีมงานสองแควด้วยนะครับเพราะว่าเอาหลังนู้นทำไมนกเยอะจังหลังเนี้ยที่คุณมาแก้ทำไมนกมันเพิ่มมาทีละน้อย คือมันไม่เหมือนกันนะครับการที่เราสร้างใหม่นะครับกับงานแก้มันไม่เหมือนกันนะครับอย่างสร้างใหม่ถ้านกเข้าเยอะก็คือเยอะเลยถ้านกไม่เข้าอย่างเงี้ยครับเดือนสองเดือนผมก็ต้องแก้ ให้กับลูกค้าผมอยู่ดีนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับมันผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นนะครับ ในหลังนี้นะครับคือตัวรองท็อปจากสองแควนะครับ พวกระบบสายไฟนะครับอันนี้ก็อาจจะเก็บดีกว่าของบ้านตัวเอง นะครับเพราะว่า รับจ้างเขานะครับ <laughs> มันไม่เหมือนของตัวเองนะครับของตัวเองทำไว้ยังไงก็ได้ขอให้มีนกเข้าอยู่นะครับแต่ถ้ารับจ้างเขาอย่างนี้นะครับ ก็นึกถึงคำนวณนะครับเรื่องเงินที่เขาจ่ายเรามานะครับว่าคุ้มค่ากับจ้างเราไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งครับทางสองแควก็เน้นเรื่องการบริการนะครับ ก็จะไม่มีคำว่าไปผิดเถียงกับลูกค้านะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีติชมก็น้อมรับนะครับ คลิปผมก็ ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังสนใจบ้านนกนะครับที่อยากจะใช้บริการนะครับเบอร์โทรผมเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์นี้เลยนะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครับ